สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
เย้
มาอีกแล้ว
ตอนนี้เนี่ยทุกช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยคาคลับไปด้วยมุกเสี่ยว
ถูกต้องครับ
ครับผม
โอ้โห
นี่
มีคนส่งมา
อ่ะดูทาง Facebook หน่อยครับนะ
ครับ Facebook ครับแอนดี้ฮะบอกว่า sometime อยากมี someone ใน someday ไว้ซัมกันฮะ
อืม ซัมปล่อยใหม่ไหม
ไป
ยาประดงไหม
เออแอนดี้
แต่อันนี้ต้อง
มีคนส่งมา
เป็นจังหวะการอ่านหน่อย
ครับ
ถึงกูจะเสี่ยวแต่กูก็เฟี้ยวในฝั่งลาว
เออชอบเลยเออ
กดไลค์อ่ะ
ครับนี่เขาบอกว่าหน้าหนาวลมเย็นๆแบบนี้ต้องมุกนี้ฮะเขาบอกจะหยอดมุกหน้าหนาวต้องหยอดให้กาก
ทำไมอะฮะ
เพราะมันอยากให้กอดนะ
โอ้โห หยอดให้กากเฮ้ยช่วยแบบว่า
happy
ใช่ไหม
ปิ้นได้ไหม
เออผมว่าปิ้นเลยดีกว่านะเพราะว่า
ผมชอบไหม ผมเอาไปออกอีเวนต์ได้ 7-8 งานเลยเนี่ย
หยอดให้กากเนี่ยเหรอ
ครับ น้องครับก็เวลาพี่เล่นเนี่ยพี่อยากหยอดมุกให้กาก
ทำไมอ่ะ
หยอดให้กากก็อยากให้ก่อยอะ แต่ผมว่ามัน
ได้แล้ว
ไอลีลาพี่โป้งเนี่ยผมอยากจะรองเท้าแตะตีปากมาก
แต่ผมว่ามันต้องอยู่ที่เสียงด้วยไหมนะในการเล่น
อ๋อ
มุกแบบนี้เพราะว่าถ้ามุดเราพูดแบบอภิปรายในสภา
เฉยๆ
น้องครับ
ครับ
อากาศหนาวแบบนี้พี่หยอดให้กาก
อ้าวทำไมอ่ะพี่
อะไรครับ
หยอดให้กากอยากให้กอดเห็นไหมไม่ได้
เงียบ
ผม
นะ
ไม่
กลัว
อ๋อน้ำเสียงมันต้องย้อย
ได้มันต้องน้ำ
กลัว
ต้องแบบ
เสียง
กลัวพี่โป้งลองขอ
อ่ะพี่โป้งลองพี่โป้งลอง
น้ำเสียงให้ที่ถูกต้องหน่อยฮะ
ก็ไม่เชิงถูกครับแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
อย่างเช่นถ้าเกิดแบบไม่ถูกน้องครับหน้าหนาวแบบนี้พี่อยากจะหยอดให้กาก
ครับครับ เอาทำไมอะครับพี่
อะไรครับ
อยากให้กอด
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดูดุ
โอ้โห เงียบเงียบเลย
นะ พี่โป้งมา
ต้องแบบว่า น้องครับ
ครับ
อากาศหนาวหนาวแบบนี้
ทำไม
พี่ต้องหย่อนหย่อนให้กากเลยนะ
โอ้ทำไมอะครับพี่
อะไรฮะ พี่หย่อนให้กากก็อยากให้ก่อนไงครับ
แม่
เผื่อคำช่วยอันนี้เผื่อคำช่วย
มันเติม มันเติมขึ้นเรื่อยๆ
เติมเยอะเติมเยอะเติมเยอะอ่ะแต่ถือว่าต้อง
หยอดให้กาก
คือลีลา
มันต้อง
การพูดต้องมีด้วย
มีแบบเหมือน love you now
อืม
love you now อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องได้แต่ถ้าพูดแบบอภิป
ชอบว่ะ
รายแบบในสภา
เออ
กับผมอยากจะบอกว่าเรา you nerve love you now เฮ้ยฮากว่าเหรอ อันนี้ฮากว่าเหรอ
อันนี้ฮานะอันนี้ฮา
เนี่ยตาย
ท่านประธานที่เคารพ
เหรอ
เออ
ผม ยอด
เนี่ย
ตลกว่ะ
สมมติว่าท่านประธานที่เคารพ
กับ
ก็ผมอยากบอกว่าคุณวินัยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาตายแล้วนะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวคน
ทำ
เป็นใครก็ได้
อ๋อ
นายกนายซกเฮียงก็ได้
เออ
ท่านประธานที่เคารพ
กับ
ผมอยากบอกว่าคุณซกเฮียงเนี่ย ชาราแต่สังขาร สันดานวัยรุ่น
<laughs>
อันนี้พอได้ไหมนะ
ได้ได้
happy happy
อ๋อ happy ใช่ไหมครับอ๋อ
ได้ได้ได้อันนี้คือมาในน้ำเสียงของสภามันก็ได้เหมือนกันไง
สภาอ๋อสภาก็พอได้
ท่าน
ใช่ใช่
นะฮะ
ประธานที่เคารพ
ครับผม
ครับ
ผมอยากจะแถลงกับสภาอันทรงเกียรติว่า
ครับ
ครับ
เลิกเหล้าโทร 1413
ครับ
อ้าว
เลิกบุหรี่โทร
ครับ
ครับ
1500แต่เลิกกับเขานี่โทรหาเรานะ
เออ
เออ
บางทีมัน
งงเฮ้ยมายังไงวะ
เออ
งง
เพราะฉะนั้นบางทีมันจะต้องดูจังหวะใช่ไหมครับไม่งั้นมันจะงงใช่ไหมครับไอการเล่นมุกเสี่ยวเนี่ย
อืมอืม อืม
ท่านประธานที่เคารพ
หมายถึงว่าการละเทศะอย่างที่น้าบอกก็น่าจะมี
ครับ
ท่าน
อ่ะยังไงต่อฮะ
ประธานที่เคารพ
ครับ
ครับผม
ผมอยากจะแถลงต่อสภาทรงเกียรติว่า
ครับ
ผู้ชายเป็นเพศที่ซื่อบื้อ
อืม
ถ้าคิดจะสื่อโปรดทำให้ชัดเจน
โอ้โห
มีเอาไว้บอกหญิงกับท่านประธาน
อันนี้ดูแบบดูจริงจังเลยอันนี้ดูจริงจังเลย
เออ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 
แต่ถ้าสมมติว่าไปในเสียงแบบย้อยย้อยเสียงเด็กก้อยเด็กแว้นชิวะฮับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอเนี่ยมันจะเล่นมุก
อืม อืมอืม จะเล่นแน่นอน
มันไม่ได้พูดจริง
ท่านประธาน
อืมอืม ครับ
ผมอยากจะบอกว่าโทรไปก็ไม่รับ
อืม อืม
โทรกลับก็หาเรื่อง
ครับ
หายไปก็ทำเคือง
ครับ
เป็นแฟนกูอย่าเรื่องเยอะนะท่านประธาน
โอ้อันนี้ดูแบบถ้าเสียงเน้นๆนี่บางทีดูเหมือนด่า
<laughs> เหมือนด่าเหมือนกันนะ
ใช่ไหมดูเหมือนด่าดูเหมือนด่า
เออเออเออ
ท่านประธาน
นะครับแต่ถ้าน้าทำเสียงแบบก้อยฮะทำเสียงเด็กแว้นเลย
ครับ เออเออ
ทำไม่เป็นวะ
ทำแบบน้าเสียงแหลมเสียงแหลม
เออเออ
ไม่ต้องมีท่านประธาน
ไม่ผมพี่โป้งกดดันอยู่ผมทำไม่ได้
อ๋อแล้ว
กดดันกดดัน
เป็นเจ้าของทรงนี้อยู่
เออเออเออ
อ๋อ
ท่านประธาน
ครับ
สาวโสดนะมีจริงแต่สาวซิงนะหายาก
อืม
อันนี้ผมเห็นด้วยครับท่านประธาน
โอ้ อันนี้เป็นยติเร่งด่วนเลยนะฮะ
ครับผมยติเร่งด่วนเลยนะครับ
เออ
อ่ะก็มาดู SMS กันนิดนึงนะพี่เผือกฮะ
ครับผมได้ครับ
เยอะเลยเยอะเลย
นี่
ผมอยากจะบอกว่าเปิดพจนานุกรมแล้วไม่เจอชื่อตัวเอง
ครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมมันไม่มีความหมาย
โอ
โอ้
มายังไง
้
ยโอ้อันนี้อันนี้
นี่อันนี้
อันไหนอันไหนอันไหน
ครับ
นิ่งหลับขยับแดกแยกหลงงงเสียตัว
อืม
เอ
เออ
หน้าเธอเหมือนป่าดงดิบ
อถูกต้อง
เห็นแล้วหลงทางโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้อันนี้ไม่มีคล้องเลย
เขาบอกว่าหน้าเธอเหมือนป่าดงดิบ
มันไม่มี
อ่าอ่า
เห็นแล้วอะหลงหาทางออกไม่เจอเลย
อ๋อต้องใช้เสียงเอาใช้เสียง
ไม่ต้องเป็นจังหวะครับ
อ๋ออ่ะถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้
เมาเหล้าเตะเมียเมาเบียร์เตะหมา
เออ
จาก10 ล้อแถวบ้านเลยครับนะ
เออเออ เดือนมีนากำลังจะผ่านไปแต่คนมีใจเมื่อไหร่จะผ่านมาโอ้ย
ครับ โอ้ อันนี้โอเคอันนี้โอเค
อันนี้ได้ทุกเดือนเลยนะใช้ได้ทุกเดือนเลยอ่า
อันนี้ happy อันนี้ happy
อ่า
เดี๋ยวช่วยเอาปริ้นออกมาด้วย
นี่อันนี้
ครับครับ
นะครับ
ผมชอบมาก
อะไรฮะ
อันไหนฮะ
จะเลือกแฟนหรือจะแดกพิซซ่า
ทำไมอ่ะ
ถึงได้เลือกแต่หน้าที่อยากจะกิน
อันนี้ก็ชอบ โอ้อันนี้
happy
โอ
ก็เรียก้ว่าโดน
นี่นักศึกษา
นะครับ
ครับ
การบ้านคือยาพิษ
เออ
เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์ช่างหัวมัน
ครับ
มาทุกวันเพื่อพบเธอ
แต่มาทุกวัน
เอออันนี้
อันนี้
แนวนักศึกษาแนวนักศึกษา
มีที่น้าบอก happy นี่มีอยู่2อันแล้วนะฮะจะเลือกแฟนหรือจะกินพิซซ่านะฮะจะ
ครับ แดก ครับ
drag พิซซ่านะครับ
อันนี้ผมชอบอันนี้
ครับ
ชอบไหนครับนะ
ดีเจโบหายไปไหนครับ
อ้าวโอ
ไม่ใช่อันนี้มัน้ไม่เคยอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
เอาไม่ใช่
นะครับ
ครับครับ
ไม่ใช่คำขวัญใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณพี่โบ มาช่วยดูแลกัน 2
นี่
ครับครับ
อาทิตย์นะฮะ
อันนี้ประชดประชัน
เออ
กูไม่ใช่ดีแท็ก
เออ
ที่จะ happy และดีพร้อม
ก่อนหนูจะเฟี้ยวหนูก็เสียวมาก่อน
อันนี้คือรู้กำพืชรู้กำพืชรู้กำพืช
อันนี้ ชอบอันนี้ชอบ
ไม่ลืมตัวไอ้คนนี้เออ
ครับ ได้ก็ดี
ครับ
ฟรีก็พี่เบิ้ลเฮ้ย
เออ
ได้มันอย่างเงี้ยผิดจังหวะแต่ถ้าบอกว่าได้ก็ดี
เออ
ฟรีก็เบิ้ล
อ๋อมาจบหวานหวาน
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่จบหวานๆ
เออนี่เรา save ไว้ได้ใช่ไหม
ครับ save แล้วครับนะครับ
ได้ได้ได้ นี่ฮะ
เออ
ครับ
อยากจะเปรี้ยวแต่ข้าวเหนียวติดฟัน
โอ้โห
โอ้โห
ไปไปไป
อยู่อำเภอไหนวะเนี่ย
ไปกินตำแตงต่อไป
ไปบ้วนปากไปก่อน
เออ
ครับผม
ครับ
เออยิ่งอ่านยิ่ง
และ
เออ
มัน
เดี๋ยวผมลากขึ้นมาตั้งแต่เราโอ้โหนี่เดี๋ยวนะป๊าบนะโอ้โห SMS เราเต็มนะฮะนี่ตั้งแต่3
ครับ นี่นี่นี่
ทุ่มเลย
ครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหว
ครับ
กรุณาอย่าทำให้ประทับใจถ้าไม่เคยคิดจะดูแล
เฮ้ยอะไรวะอันนี้อะไรวะ
โอ้โหอันนี้มาจากยายไหมละมั้ง
เออใหญ่ไหมนี่ทรงใหญ่ไหมอ่ะ
เออ
อันนี้ทรงใยไหมไม่ใช่มุกเสี่ยว
เออ
โอ้นี่ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
อันนี้เป็นมุกออกแนวมุกทางการ์ตูนตาหวานประมาณนั้นนะครับ
เออ ครับการ์ตูนตาหวานแล้วล่ะ
เออออกแนวให้กุ
นะ ครับ
ครับครับครับแต่อันนี้ก็เหมือนกันก็อันนี้เริ่มพัฒนาเรื่อยๆบางคนเจอรักก็รักเลย
เออเออนี่ ครับ เออ
บางคนมีรักแต่กลับละเลย
โอ้โหไอ้นี่คน
นี
โอ้โอ้
เดียวกันแน่นอนเลยคนเดียวกัน
่อันนี้คนเดียวกันคนนี้กัน
เฮ้ยทำไมกราฟตกลง
คนเดียวกัน
อ๋อ
เรื่อยๆอ่ะ
อันนี้ตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลยครับนะ
ครับ
อ๋อ
เออเออเออ
เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมาแล้วเกี่ยวกับความรักเหมือนกัน
ครับ ยังไงฮะ
คืออยากอกหักอ่ะ
แต่
แต่อุปสรรคอ่ะคือหน้าตา
โอ้โห
นะครับ
หล่อเออ
ครับผมผู้ชายก็เหมือนดินแตก
ครับ
เอาตีนแหวกแหวกก็เจอโอ้โห
โอ้
โอ้โ
โห
ครับผม
นะ
ห
ผู้หญิงก็เหมือนฝูงลิง
ทำไมอ่ะ
อยู่นิ่งๆมันก็วิ่งมาโอ้โหนะครับแม่นะครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ครับผม
ถึ งกูจะโสดแต่ก็โสดอย่างมีสเต็ป เวลากูเจ็บกูก็เจ็บอย่างมีสไตล์ครับท่านประธาน
ครับครับ
โอ้โหอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
อันนี้ฮาอันนี้ฮาครับผมครับ
ผมชอบ
เออ
มีผัวเจ้าชู้ดีกว่ารู้ว่าผัวเป็นเกย์
เออ
ความรักไม่ใช่ข้อสอบจึงไม่อาจรักตอบได้ทุกครั้ง
ครับ ครับ
คบเด็กคือวิมานขึ้นคานคือตายทั้งเป็นฮะ
อยากเลิกใช้เซนโซไดน์เพราะ
<laughs>
เออ
มันช่วยลดอาการเสียเวลาโดนฟันโอ้
โอ้อย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อย่าใช้
เออเออ
ฟันไม่เสียว
ครับครับฟันไม่เสียว
ฟันไม่เสียวหลอดเดียวคุ้ม
เออเออเออ
ขอบ้วนปากเปล่าๆดีกว่า
ครับผม
ครับ
ผมชอบอันนี้นะโสดสนิทคือสถานะของคน
อะไรฮะ
อะไรวะเดี๋ยวก่อน
โสดสนิท
โสดสนิทคือสถานะของคนโสดที่ต้องการคนสนิทอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้วไม่ชอบ
เออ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 
ถ้าเธอเป็นโคลนฉันขอเป็นควายแต่ถ้า
แล้ว
อ่า
เธอตายฉันขอเป็นโลง
โอ้โห
ทำไมมึงรักขนาดนี้วะเนี่ย
รักกันดูไม่มีอนาคตเลย
เออ
ออกแนวแบบ
เลียน
เออ
ดู
เลียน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 ลุยลุยไปคุยที่โรงพักเลียนเลียนรักรักไปพักที่โรงแรม
เรียก ครับ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
มาจากหนุ่มเมืองตำน้ำกินด้วยนะฮะโอ้โห
เขาบอกว่าหลงทางยังหาเธอหลงเธอสิหมดทางอ่ะนั่นรถตำรวจนี่มาทำไมอ่ะอะไร
เออ
เฮ้ย
อันนี้
อย่างงี้
อะไรวะ
มีต่อมาต่อ
เอาเบรก
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกมาไหมอ่ะเขามาจับคนที่เอาหัวใจเราไปไง
อืม เออ
โอ
เอาเบ้รกแป๊บเบรกแป๊บ
เบรกครับตัวอย่างนะวันนี้
ส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะนั่งคัดนั่งอ่าน
ครับ
ตอนนี้อันดับหนึ่งนะใน
กันนะครับ
ครับ
ความรู้สึกผมนะ
ครับผม
คือ
อยู่ตรงนี้
ครับ
ฮะ
จะเลือกแฟนหรือจะแดกพิซซ่าถึงได้เลือกแต่หน้าที่อยากกิน อันดับหนึ่งนะตอนนี้อันดับหนึ่งนะ
happy อยู่นะครับ
พี่ป้องเห็นด้วยไหมฮะ
ครับ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็น
เห็นด้วยครับ
พี่เผือกว่าเอาเดนะเอาเดนะ
ด้วย เห็นด้วยเห็นด้วยอันนี้กินขาด
ผมเคยได้นี้จากทางบีบีแล้วโคตรขำเลย
จริงจริงจริงว่านะ
นั่งขำคาห้องน้ำเลยอ่ะ
เออเออ
ครั้ง
อ้าวโอเค
สามแพร่งที่ว่าเฮียนยังต้องเพี้ยนเมื่อเจอสามแยก
ครับ
โอ้นี่แต่งใหม่นี่แต่งใหม่เลย
แต่งมาเองแต่งมาเอง
อันนี้ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมส่งมาแล้วกันนะขอบคุณพี่โคล่าฮะอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีนนะเดี๋ยวฟังข่าวแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะฮะกับประเด็นของเราที่บอกว่ามุกเสี่ยวโดนใจนะครับส่งมา
ครับ
4802915 แล้วก็ทาง Facebook / สามแยกนะครับมีบัตรคอนเสิร์ต JYJ World Tour Concert in Thailand ให้2ที่นั่งนะ2รางวัล2ใบด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวจะมีปากหวานกันเข้าด้วยนะ
ครับครับชั่วโมงที่สองครับ
เพราะฉะนั้นใครที่จะมีปรึกษาเกี่ยวกับงานเงินอะไรที่เข้ามาก็
อืม
4802915 ก็ส่งเรื่องราวมาเดี๋ยวทางน้อง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเรานะฮะจะ
ครับ <laughs> ยุ้ยฮะยุ้ย
ขอโทษยุ้ยครับขอโทษยุ้ยครับเดี๋ยวน้องยุ้ยของเราจะคัดสรรกันอีกทีหนึ่งครับผมสักขี้ครับ
ครับครับ พักคู่ฮะ
เบรกครับไปแล้วครับ
สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน